เบิ่งมันไปได้นี่มา ซิมบักพริกบ่เพิ่นว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มื้อนี้พามากินหอยแครงลวกจิ้ม อันนี้เพิ่นถามว่ามันลวกแบบใดคืออันสีสันเป็นตาแซ่บแท้ ลวกอันคันหน่วยใหญ่แฮงนะพี่น้อง 40 วิ นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ นับปากเอา แล้วก็คันมันหน่วยน้อยกว่านี้ก็ 30 วิพอค่ะพี่น้อง เบิ่งมันไปได้นี่มา มีหยังพี่น้องคือเป็นเกลียวดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> เป็นเกลียว เป็นเกลียวดีดีแม่เบิ่ง เนาะ อุ้ย ซิมเบิ่งก่อน ชิมดูก่อนนะคะพี่น้อง ซิมบักพริก อึดแนวซิม ซิมบักพริกว่าเพิ่นว่า เป็นจั่งใดวะจ๊ะ มันก็คือบักพริกอยู่พี่น้อง พี่น้อง หอย หอยตัวบักใหญ่เบิ่ง ตัวใหญ่แฮง ส่วนใส่กับน้ำจิ้ม พี่น้องเบิ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆ หวายเบิ่ง ส่วนใส่ ปลาพี่น้องเอ้ย สะใจแฮงครับ โหระพา ซ้ำมันก็ถือว่าตัวใหญ่ค่ะเลยพี่น้อง อยู่นี่ มันหายากค่ะ กลับมาแล้วเหรอครับ มาสวัสดีครับเนี่ยเร็วๆ มาสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
เพิ่นเป็นเลนมากค่ะ ฉ่ำแล้ว โอ้ เต็มไม้เลยเนาะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งตัวเนี่ย ป๊าด นี่พี่น้อง ป๊าด บักพริกอันนี้คือเผ็ดแท้พี่น้อง บักพริกสกูเนี่ยนะ เผ็ดแสบปากไหม
แม่นไหม
พี่น้องมันแสบปาก แล้วก็คันมืออีกแล้ว เป็นหยังวะ เพิ่นบอกว่าแพ้บ่ พอคลิปเพิ่นกินทุกเทื่อมันก็แพ้นะคะ เป็นคันมือพี่น้อง คันยุบยิบยุบยิบยุบยิบ แต่มันเซาบ่ มันก็เซาภายในมื้อนี้ล่ะ กินมื้อนี้มันก็เซาภายในมื้อนี้ แต่มันสิคัน คันยุบยิบยุบยิบเลยเด้ มื้อนี้มันเลย พี่น้องเพิ่นเลยมาคอมเมนต์ว่า มันแพ้ว่าซั่น แพ้ตัวว่าซั่น นี่ล่ะแพ้ นั่นล่ะค่ะ มันก็เลยบ่กินหลายนะคะพวกเจ้า กินน้อย กินน้อยคันน้อย กินหลายคันหลาย แม่นบ่ <laughs> เนี่ยพี่น้อง หอมปากหอมคอพอนะคะคุณเจ้าค่ะ ตัวใหญ่สุดก็ส่ำนี่ค่ะ อยู่มาเล แต่ว่าอยู่แถวทางอื่นบ่รู้ว่าส่ำใดนะคะ แถวเขตบ้านอยู่เนี่ย นี่ละใหญ่สุดแล้วพี่น้อง ได้กินแบบมันสิโชคแฮง ดีใจแฮง กรอบนะคะ สิไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุขุสุขคนค่ะ ตั้งตอนนี้เดิกแล้วเด้อพี่น้อง เดิกแล้วเด้อ วันท้ายคลิปเนี่ย ดึกแล้วนะคะ นั่นล่ะ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ